สวัสดีนะครับผมวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการดูแลรักษากีตาร์แล้วก็เลือกใส่สายกีตาร์ให้เหมาะกับกีตาร์ของเรานะครับผมอ่าแล้วก็เรื่องความสูงของสายด้วยนะครับผม บิดอ่าเราดูแลรักษากีตาร์นะครับผมหลีกเลี่ยงจากอุณหภูมิที่มันสูงเกินไปเพราะว่ามันมีแรงตึงสายมันจะทำให้ไม้ป่องหรือว่าบิดง้างออกได้นะครับผมเพราะถ้าถ้าอุณหภูมิมันร้อนเกินไปแล้วก็หรือว่าไปเจออุณหภูมิที่มันชื้นเกินไปก็ไม่ดีอีกนะครับผมก็เวลาเก็บรักษากีตาร์นะครับผมควรไว้อุณหภูมิที่มันเหมาะสมแล้วกันนะครับผมแล้วก็ควรจะมีซองกันชื้นนะครับผมเวลาเราเจออากาศชื้นๆอย่างเช่นหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยควรจะมีซองกันชื้นก็จะแปะไว้ที่ตัวกีตาร์เนี่ยอย่างน้อยมีสักสองซองก็ยังดีนะครับผมสามซองนี่กำลังสวยเลยก็ถ้าไม่มีถึงสามซองสองซองก็ก็ได้เหมือนกันครับผมเนี่ยไว้ตรงนี้แล้วก็ไว้ตรงช่วงนี้แล้วแต่จะไว้นะครับผมเพื่อตัวนี้เป็นซองดูดกันชื้นนะครับผมอ่า แล้วทีนี้ อ่าเวลาเราเลือกใส่สายนะครับผมใส่สายกีตาร์นะครับผมควรจะคำนึงกีตาร์ของเราด้วยว่าสามารถรองรับแรงตึงสายเบอร์ใหญ่ๆได้ไหมนะครับผมถ้ากีตาร์ตัวนั้นรองรับแรงตึงสายไม่ได้ก็อย่าไปใส่นะครับผมเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องบิดง้างเรื่องท้องมันป่องนะครับผมเพราะโดนแรงตึงสายนะครับผมหรือว่าคอเนี่ยคอมันสู้แรงเบอร์อ่าคอมันสู้สายเบอร์ใหญ่ๆไม่ได้มันจะมีอาการบิดนะครับผมก็ดูกีตาร์ของเราด้วยนะครับผมอ่ะแล้วทีนี้เวลาเราเราเล่นนะครับผมแบบสไตล์การเล่นบางคนอาจจะถามว่าสายมันควรสูงเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับผมโดยส่วนตัวผมผมว่ามันอยู่ที่สไตล์การเล่นของเรานะครับผมบางคนเขาอาจจะเล่น picking ไม่เน้น strum คอร์ด เขาก็ให้สายมันต่ำลงลงมาอีกสักหน่อยนึงนะครับผมอ่าเพราะว่าเขาไม่เน้น strum คอร์ดบางคนเน้น strum คอร์ดอย่างเงี้ยครับผม เขาก็จะเน้นให้สายมันสูงขึ้นสักหน่อยหนึ่งเพราะเพื่อรองรับการ strum คอร์ดเพราะว่าเวลาเรา strum คอร์ดแรงๆอ่ะสายมันก็จะแกว่งแรงขึ้นนะครับผมเพื่อหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงการกระทบกับกับก้าน fret ตัวเนี้ยสีเงินเงินนะครับผมอ่าหลีกเลี่ยงนะครับผมอ่า แล้ว ลองลองอันนี้อันนี้บอกกันเล่นๆนะครับผมบอกกันขำๆแล้วกันลองไปเช็คกีตาร์ดูนะครับผมว่าถ้าคนไหนมีกีตาร์ลองเช็คดูที่คอร์ด F ดูนะครับผมว่า จับคอร์ด F แล้ว ออกแรงเยอะไหมจับคอร์ด F แล้วสบายมือดีไหมเวลาจับคอร์ดทาบเนี่ยผมลองจับคอร์ดทาบดูรู้สึกมันเล่นแล้วรู้สึกแบบมันทรมานนิ้วมันทรมานมือหรือว่าออกแรงเยอะ เกร็งข้อมือเกินไปไหมลองดูนะครับผมอ่าถ้าเกิดผมส่วนใหญ่แล้วถ้ากีตาร์มันเซตได้มาตรฐานนะครับผมจับคอร์ด F เนี่ย มันเหมือนกับดูดมือเราไปเลยมันจะอยู่กับดูดมือเราไปเวลาเราจับคอร์ด F เนี่ยปุ๊บมันก็จะอยู่กับมือเราอย่างเงี้ยเลยนะครับผมอ่า นะครับผมมันก็จะอยู่กับมือเราเนี้ย นะครับผมก็ลองลองดูนะครับลองไปเช็คกีตาร์ของเราดูนะครับผมว่าลองจับคอร์ดทาบดูว่าเราจับสบายดีไหมเราแบบออกแรงเยอะไหมเกร็งข้อมือมากเกินไปไหมนะครับผมก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะครับผมก็นี่ก็เป็นข้อมูลอันเนี้ยถ้าพูดมากเดี๋ยวมันจะยืดเยื้อนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปใหม่แล้วกันคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ